แก้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดก ทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ ขาดเพิ่นไปบ่ได้ครับพระเอกผมคือ
ครับส่วนตอนยิงเตียนครับตัวส่วนตอนยิงเตียนครับ
ฮะ <laughs> ตัวตรงตัวจิตเจียงมาคือเก่าครับมื้อนี้มากินหยังเฮาคำๆ
บะบ้าเผา
ครับ
ต้มตำตัดต่อ
มา จะต่อก็มีนะครับกินเป็นบ่ล่ะฮะ
เป็นครับเป็น
โอเคหน่อไม้อยู่ข้างล่าง
ครับครับ
มาลุยกันบัดนี้มาเลยพี่น้องครับเข้ามาครับคำเนื้อคำเลยครับมื้อนี้
ครับด้วย
ห้าโมงแล้วครับเอาลุยลุยลุยคง กินบ่สตอ
กินครับกิน
นี่เขาจะแก้ให้ นุ่มเล่ากินสตอเป็นบ่น้อคงกินยังไงล่ะคง ยังไงล่ะ
เอาเนี่ยอันออกเนี่ยอันนี้
โอเคโอเคอ้าวเอาที่ต่ำใส่กับย่านเสียเวลา อันนี้ให้สิเสียเวลากว่าข่อยว่าบัดนี้เขากินจังไดคง
กินยังไง
มันกินทั้งเปียกบ่
บ่
เอาลุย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 เอาเอาหน่ะออกมา โอ้ยพี่น้องเอ้ย คำมือนี่คำ มาคำยังไงพี่น้องเอ้ยยาก ลุย เจ็บข่อยกับบ่มีข่อยเอามีดมาอยู่เด้ข่อยเฮ็ดจังไดวะ เขาพาจังไดวะคง กินเลยเจ้ากินเลย มันท่านข่อยแล้วนะกินก้อนข่อยโลดกินมันเบิดเลยก็ได้บ่เป็นหยังบ่แพง อืม โอ้ยโขงเฮ็ดจังไดวะแกะจังไดวะเขาแกะจังไดวะสตอพี่น้องแกะจังไดพี่น้องบอกผมเนี่ย โอ้ บ่ทันการดอกเก็บบ่เป็นดอกกินมันสตอ แม่งมีหลายหลายอยู่ตรงหน้าพี่น้อง เขาแกะได้โขง นี่บ่ เห็นบ่ อ๋อเสียไปมาเป็นผู้อยู่ แม่นสั่นบ่โขง เอาแม่นความเพิ่นไว้จ้ะพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ เสียบ่โขง
ครับ
อืม ผมมีน้ำยาได้พี่น้องเด้อบอกเพิ่นเนี่ย ลืมบอก น้ำยาบ่เติมเรากินตำหุ่งซื้อก็สิกินเติมน้ำยาอีกละ โอ้ยแกะยากเว้ยพี่น้องเอ้ยบ่กินหัวห้ามดอกพี่น้องกินยากหลายก็ได้เอ้บ่เป็น
ครับ
แต่ว่าเห็นเขาอยากเอ้เห็นเขากินแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง ยังกินบ่เป็นเอ้าลุยกันผมก็หิวคือกันล่ะ ตำหมกหุ่ง ใส่ละซ้อนเขาอยู่ใส่ละ ของเจ้ามีปอ
เนี่ยครับ
อ่า เขาจะกินหยังก่อนวะ ปลานี่ก็เอาเรียนนั่งเอาแล้วคือบ่บอกเลยบักหลา จับไว้จับตัวปลาไปเลยครับ โอ้ย พอเอ้ยเนาะอืม บางทีก็เลยตัวครับ อ่าเอาก่อนผมเลยพี่น้อง เอ้ยลองเอาเอาเอาผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร แบ่งกันกิน อืม เคบ่ตะมุงคงกินได้ข้ามไปมุง
ครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยอยากกินส้มไหมพี่น้องไหมคิดอยากสิไหม มันน่าคำนี่เป็นได้เนี่ย อืม ไงบ่ อืม อืม อืม
ว่าแจกกำลัง
อืม
แจกแจกเบาหวาน
เอ้า มันเสร็จด้วยคง
แจกเลย
มันก็คือผักเกษตรอยู่เนาะ
ก็ได้เกิดใน
อืม เอา ผมครั้งแรกนะครับผมไม่ค่อยมากินผักแนวนี้ผมไม่เคย ผมไม่กินตั้งแต่พี่น้องเอาบอกมาซะ นี่แหละเพราะว่ากินตั้งแต่หุงก็เป็นจะแซ่บแซ่บให้ มันก็คือผักเกษตรอยู่ตัวนี้แม่กินมันแม่
ไอ้เนี่ย ไอ้สามสั้นแซ่บ
ฮะ
ไอ้สามสั้น
ใส่หยังสามสั้น
หมูสามสั้นเหรอื
อ ม ว่าไปอีกได้บัดเนี่ย
ไอ้ตัดไอ้ตัดตัวจริง
อืม เอากินกินกินแค่ให้ มันก็คือผักเกษตรว่าข่อยว่ากินมันคือผักเกษตรเลย
อืม
คือผักกระถิน อืมหอมดีตัวละ เดี๋ยวก็ว่าผัดสตอผัดสตอ ใส่ละตอน กินก่อน ครับนี่ เอาไปใส่ละ อืม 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 มันติดไม้ติดมือเด็กพี่น้อง ต้องมาตัวเสียตัวละคง
อืม
อืม ต้องเก็บตรงนี้พี่น้องเด้อครับเป็นนิ้วของแก้วบ่มีเลยครับมื้อนี้หาย
เดี๋ยวไปมึง
<laughs> หายประจากเขา
ยำด้วย
บ่
ครับ
บ่ครับบ่บอกคือบ่ว่าจังได๋ตัวดอกหว่า
ยำมันทับบาทนี่
บ่ บ่มันบ่ท่วงแหม
ครับ
อืม
เจ้านั่นเอาครับเอาไปปลาปลา นี่ ผิดเรียนเด้อ
อิหยัง
ผิด
เอากินโลดเฮ็ดได้เฮ็ดไปโลด อืมแต่ต่อเสียบตัวบ่ได้แท้เนาะ
ดับได้ตามท่านยังเทียบเด้อ งำท่าน
อืม มันจะมากินยากไหมเขาแกะจังได้โขงมันจะแกะง่ายแต่เขาเจ้าแกะไงกัน
แต่มีด
โอ้มันอาจจะสะซ่าอย่างอยู่หน่อยเด้อ เอาลุย
มีบาดใบหน้าเว้ยมีทั้งบาดต้อง
กินก้อนกินก้อน อืม อืม
จับจับจับ
อืม ปลา ปลานิ่ตัวใหญ่ ทำหุ่งกระแสเปียบเนาะพอดีกิน ตำบ่เป็ดปานใดครับตำให้เพิ่นกินน้ำ อืม
ไม่ปลาต้อง
หืม
ไม่ปลาต้อง
อืม
กินไม่ตาต้องเม็ดเดียว
หืม
ตาต้องไม่
อืมครับครับ
ที่ติดตามเอ่อ ตอนดูตัวบ้าเนี่ยตับตุนตอนจะเนื้อ อันเอ่อตาต้อง ตดได้ตดได้ตับดึงตอนเบาแดดอันเนี้ยครับคนตอนเกี้ยน ตดเตี้ยตดได้หัดตันแท่นตันครับ จอนที่ต่อไปบ่อยนั้นตู้ไอ้กินครับย้อนครับตอนครับมามา มันไปแล้ว
เลยยัง
ตดเตี้ยกับดึง
<laughs> กินเบิด ครับหนึ่งเบิดบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิด ครับยังเหลือได้พี่น้องเด้อเพิ่น มื้อนี้ไปใส่มามื้อนี้ก็เป็นจักเที่ย
นอน
<laughs> ตอบได้ดีมาก ถูกต้องที่สุดในโลก
ไปไปกอด
อืม
ที่ไม่สอนเตือน
นี่บ่แตกเจ้า
ครับ
อืมนอนดิ
ครับนอนที่ไม่สอนเตือนเนาะ
อืม เนี่ยบ่ตะตอ
ครับ
อืมมันกินทั้งเปียกได้บ่ได้โขง
เออ ผม
แม่นบ่
เออ แล้วมัน
อืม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  ก็ทาตัวละโขงหมักสตอสตอพัดกินด้วยเนี่ย
แบบตัวน้ำจิ้ม
ฮะ
แบบตัวน้ำจิ้มแต่แต่ต้องมัดเดี๋ยวนั่นเทียกินแต่เบื่อน
อิหยังวะ
แต่แต่ต้องมัดเดี๋ยว
ใช่ล่ะ ฟังบ่รู้เรื่องดอกพี่น้องผมก็ได้ อ่ะกินก่อน โอ้ยุ่งเออแมงมันแมงแมงมีแน่ อืม
แปะ อืม
อืม อืมอืม อืม
เนียนล้วน
เนื้อล้วน
มันเท่าซะครับ นี่
ๆอืม
เอายิ้มเดียว
ฮะ
บ้าแดดนิ่มยิ้มเดียวยิ้มเดียวเงิน
อิ่มแล้ว
ครับแน่นแน่น
เอาอีกแล้วเอาเอาอิ่มก็อิ่ม
กินด่ากินด่าไม่กินด่ามัน
<laughs> อิ่มเลยพี่น้อง อืม
อย่างนั้นตอนนี้
หืม
อย่างตอนนี้
แน่นท้องอีหลีปะนะโอ้
มันกินมันบ้าแดดครับ
เอาอืมอืมอืม บ่เบิดอีพี่น้อง ตัวอิ่ม อืม
โอเค อืมแปะ แบะ เอาไปเบาแดกมันอิ่มแล้ว กินตอนเที่ยงเลย ง่ายแทบน้ำมัน
อืม แต่มึงก็บ่ดี
เนี่ยเออแต่ตัวแทบ
อืมแต่ตัวใส่ไปละ
แต่พอมันน้อย
อืม อืม
เออ อืม
อืมถูก
ครับ
คัก
ครับอืมอืม
อืม อืม มักอยากกินส้มหน่อยเด้
อืม
อยากกินตำหุ่ง
มันฮ้อน
อืม เอา
หวงเนี่ย
อืม ตัวตัวไปเบิด
อันนี้มันบ่เออนี่นี่ นี่นิดนึง
เฮ้ย อืมคักอยู่ละคง
มันดี
อืม
เบียร์มันกินได้อยู่แต่แต่ต้องมัดนะแบบแบบว่าอันมันเนี่ยแบบแกนเราไม่ได้ผม
อืม อืม เอาครับเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมผมอิ่มแล้ว
ยิ้มแบบยิ้มพอเลย
ถึงกระเพาะเลยพอนะ อืม อืม พอ บ่เบิด อืม แซ่บตำหุ่งก็แซ่บ ปลาก็บ่เบิด
มาดูแบบนี้
เอา
ครับ
เรียบร้อย
ยับไว้ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สิพอสำนึกน้อยเพียงเนาะหันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกกับเสียขวงบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ ฮักกันแป๊กกันคือเก่าอย่าถิ่มอย่าปาอย่าล่าอย่าล่างมื้อนี้มาคำจังหน่อยได้เพียงเด้อ มื้อเช้าอาชีพอยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้
ไม่ครับ
ปากกับเสียงไปบ่ตรงกันครับยันพี่น้องว่าบ่ work แต่ว่ามื้อเช้ากับข้าวย่าง
ดีครับแจ๋วครับเรา
ดี มื้อเช้านี่ครับแต่ว่ามันต้องเป็นผิดพลาดทางเทคนิคเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับไปเฮา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ